นะประธานสงฆ์ซึ่งในที่นี้มีหลวงพ่อพระครูนุศาสตร์วรธรรม ผู้รักษาการเจ้าอาวาสวัดบุญญวัฒน์วิหารเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางเป็นต้นเป็นประธาน วันนี้ท่านเจ้าภาพได้มีความประสงค์แจ้ง กับทางวัดนะเพื่อที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญ กุศลเพื่ออุทิศถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเจ้าคุณพระราชธรรมลังการ เจ้าภาพแรกนะมีท่านพระปลัดสมโภช ทิตธรรมโมคณะสงฆ์และคณะศรัทธาวัดเจียงไฮ้ตำบลสวนดอก คณะที่สองเป็นคณะของพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนประจำจังหวัดลำปาง ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง นะซึ่งขณะนี้นะพระสงฆ์ทั้งนั้นทั้งหลายได้เดินทางมาถึงที่นี้แล้วนะขณะนี้เวลานะสิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีหรือทุ่มเกิง นะได้เวลาที่เราจะได้เข้าสู่นะพิธีการในการบำเพ็ญ นะบุญในครั้งนี้ นะซึ่งวันนี้นะองค์แสดงพระธรรมเทศนานะโดยท่านพระมหามานพมานโว วัดพระเจดีย์เสาหลังพร้อมโดยคณะสงฆ์วัดพระเจดีย์เสาหลังพระรามหลวงนะก็มาถึงที่นี่แล้วนะดังนั้นขอใจเสียงนี้ประกาศเชิญชวนนะ บรรดาคณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้มาร่วมทำบุญที่นั่งตามประลำผังเต้นบริเวณข้างโบสถ์ก็ดี หน้าอาคารหลังนี้ก็ดีใน สถานที่ พิธีตรงนี้ยังพอมีที่ว่างนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านได้เข้ามาสู่บริเวณที่ประกอบพิธีคือในอาคารปฏิสังขรณ์พระสุนทรมุนีแห่งนี้นะครับ ตลอดถึงคณะสงฆ์ทั้งหลายที่ได้ มาถึงบริเวณวัดบุญญวัฒน์วิหารแล้วนะขอกราบไหว้สาทุกท่าน โดยความเคารพยิ่งว่านิมนต์เข้ามาสู่พื้นที่บริเวณการจัดงานในอาคารปฏิสังขรณ์ สักครู่หนึ่งก็จะได้เข้าสู่พิธีการทางศาสนานะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะเป็นวันที่เราได้ นะ มีความตั้งใจ ร่วมกันว่าทุกวันจันทร์ครับจะได้ทำบุญเพื่อบำเพ็ญทักษิณานุปทานอุทิศถวายพระเดชพระคุณหลวงปู่ แต่วันหนึ่งก็วันจันทร์หน้านี่ก็จะเป็นวันที่หนึ่งนะวันที่หนึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่พอดีนะดังนั้นก็ ทางวัดคณะกรรมการจัดงานวัดก็ นะ ได้มีความหันพ้องต้องกันว่าวันจันทร์หน้านี่ก็จะงดสวด หลังจากที่แสดงพระธรรมเทศนาจบแล้วก็จะได้กราบอาราธนาลงมาที่อาสนะเพื่อที่จะนำสวดต่อไปนะครับ ครับและในโอกาสเดียวกันนี้ขอกราบอาราธนาหลวงพ่อท่านพระครูประภัสกิจจานุกูลเลขานุการเจ้าคณะอำเภอนาแม่พริกนาวัดแม่ตำได้จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย กราบอาราธนาครับ และเพื่อเข้าสู่พิธีการทางด้านศาสนพิธีเป็นขั้นเป็นตอนตั้งแต่การปูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมาทานศีลตามลำดับขอเรียนเชิญ ท่านอาจารย์วีรพันธ์นันเพ็ญศาสนพิธีกรดำเนินพิธีการเรียนเชิญนะครับ
อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามาสา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักนทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยะมะหังวทามิตังวะเทหิ
อามะพันเต
พุท ธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณัง
ปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
ขอกราบอาราธนาท่านพระมหาธีรวัฒน์ ญาณธีโร เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดลำปาง ได้จุดธูปเทียนบูชาพระอภิธรรม
ทัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธัมมังอกุศลธัมมังอัปยาตตาธัมมาตตเมธัมมากุศลายัสมิงสมเยกามาวจลังกุศลังจิตตังอุป นังโหติโสมนัสสัสสหกตังญาณสัมปยุตตังรูปาลัมมนังวาสัทธารัมมนังวาดันดารัมมนัง อัสสาลัมมนังวาโพธพาลัมมนังวายัมมาลัมมนังวายังยังปะ นาลัปปัตตสมิงสมเยภัสโสโหติอวิเทโปโหติเยวาปนัตตสมิงสมเยอัน ปิอัตติปติจักสมุปปันนาอโลปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลังปัญจขันธารุปะขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาระ ขันโดวิญญาณ ขันโดตัตตกตโมรูปะขันโดยังกินจิรูปังอติยตานากันดปัจจุปันนังอัจฉตังวาปหิทาวาโอลาริกังวาสุขุมังวาหินังวาปเนตัง ยังดูเลวะสันติเกวาตเตกัจจังอภิสัญโยหิตวาอภิสังกิปิตวาอายังวุจติโลปะขันตุ สังฆโห สังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสัง สังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปโยเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสังฆหิตังอสังฆหิตังจะบัญญัติโยขันธบัญญัติอายตนะบัญญัติธาตุบัญญัติสัจจบัญญัติอินทรียบัญญัติปุคคลบัญญัติเกณฑาวตาปุคคลานังปุคคลบัญญัติสมยวิมุตโตอสมยวิมุตโตกุปะธัมโมอกุปะธัมโมปริหานธัมโมอปริหานธัมโมเจตนาภพโพอนุรักขนาภพโพปุถุจโนโกตละบุอภิวันละตัวอภยุวันละตัวภาพังอบัปปังกัมมโนนิยตัวอนิยตัวปฏิปันนตัวปเลติตัวอละหะอละหัตตายปฏิปันโน บุงกโลอุปลานปฏิสันติกัต ยมันเดนาติอามันดายโยสัจจิกัตโตปรมัตโตตโตโสบุกโลอุปลานปฏิสัจจิกัตตปรมัตเตนาตินะเหวังวัตตเพงอาจานาหินิกหังหันจิบุกโล อุปลปฏิสัตติกัตตปลมันเตนังนวัตเลวัตตเปโยสัตติกัตโตปลมัตโถตโตโสบุคโลอุปลปฏิสัตติกัตตปลมัตเตนาติมิจจา เยเกจิกุศลธัมมาสัพเพเตกุศลมูลาเยวะปนกุศลมูลาสัพเพเตธัมมากุศลาเยเกจิกุศลา เพเตกุศลมูลา เอกมูลา วังนากุศลมูเลนะเอกมูลาสัมเบเตธัมมากุศลา เหตุปัจจโยอาลัมมนปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตลปัจจโยสมนันตลปัจจโยสหชานจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปเนสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจจาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจ วิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยนัตติปัจจโยนัตติปัจจโยวิกตปัจจโยอวิกตปัจจโย
อย่างที่ได้นำเรียนไว้เป็นเบื้องต้นว่า เจ้าภาพหน้าแรกก็คือ ชุดของท่านพระปลัดสมโภชทิตธรรมโมเจ้าวาดวัดเชียงรายพร้อมด้วยคณะ สงฆ์คณะศรัทธา และเจ้าภาพที่สองได้แก่คณะของพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน จังหวัดลำปางของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางในโอกาสนี้ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าก่อนนะครับจำนวนสี่รูปกราบอาราธนาพระอธิการวีรพลเตชาธโร แล้วก็พระอธิการสมคิดสันตจิตโต พระศิวกรปัสนจิตโต และพระประสงค์สุทธสีโลจำนวนสี่รูปได้ทอดผ้า บังสุกุลครับ ครับชุดที่สองเรียนเชิญตัวแทนท่านเจ้าภาพ คณะสงฆ์คณะศรัทธาวัดเชียงหายนะครับ เรียนเชิญ ท่านแรกนะครับเรียนเชิญคุณอุไรวรรณเจนธุรกิจ